คราวนี้เนี่ยงานอโศกรำลึกอาตมาคงจะได้เทศย้ำเน้นขยายความเรื่องทำใจในใจ นะ ทำใจในใจการทำใจในใจเนี่ยแปลเป็นภาษาไทยว่าการทำใจในใจเนี่ยภาษาบาลีว่ามนสิการ ภาษาบาลี เป็นคำนาม มนสิการแปลว่าการทำใจในใจ การทำใจในใจ เป็นข้อสองของมูลสูตร มูลสูตรสิบเนี่ยมีฉันทะเป็นมูลมีมนสิการเป็นแดนเกิด มนสิการเป็นสัมภวะ เป็นแดนเกิด คือสิ่งที่จะเกิดจะเป็นนี่ก็คือเอาจิตพระพุทธเจ้าเอาจิตเป็นหลัก จิตจะเกิดคือมนะเนี่ยจะเกิด เพราะมันจะเกิด เราจะต้องเป็นผู้ที่เป็นโลกุตระ เป็นผู้ที่มีวสวัตตีเป็นผู้ที่มีอำนาจเหนือเป็นประธาน สามารถรู้จิตจะเกิดเราก็ทำให้เกิด ไม่ใช่มาให้ใครเป็นผู้ทำ พระเจ้ามาทำให้เราเกิดหรือมีอำนาจศักดิ์สิทธิ์อะไรมาทำให้เราเกิดไม่ใช่ เราจะต้องเป็นผู้ทำให้เกิดโดยที่เราได้ขันธ์ห้าแล้ว เมื่อได้ขันธ์ห้าแล้วเราจะต้องควบคุมจิตวิญญาณของเราได้ควบคุมเวทนาสัญญาสังขาร แล้วก็จัดการรูปจัดการภาวะที่ถูกรู้ กำหนด เราต้องเป็นผู้กำหนดถูกรู้แล้วจะให้เป็นเช่นนั้นให้เป็นเช่นนี้ให้เป็นเช่นใด เราจะต้องรู้ ความเหมาะควรที่ดีที่สุดนั้นๆและทำให้เกิดให้เป็นตาม ที่ว่านั้นได้ เราจึงเป็นผู้กำหนดเอง เป็นผู้สร้างเอง เป็นผู้ผลิตเอง นะให้เกิดแม้ที่สุดให้จิตทำให้เกิดอาการอาการของเวทนาอาการของสังขาร อาการของวิญญาณ สามารถ ทำให้ได้ให้เกิดได้ เพราะฉะนั้นเหตุปัจจัยที่ยังไม่สิ้นสุดจริงๆซึ่งมันมีความเป็นจริงอยู่เหมือนกันว่าถึงวาระที่สิ้นสุดจริงๆมันจะสิ้นสุดไปโดยเหตุปัจจัยของมันหมดเรี่ยวหมดแรงหมดอำนาจ หมดฤทธิ์มันก็สิ้นสุดไปโดย มันเอง แต่ในภาวะที่ยังไม่สิ้นสุดอย่างนั้น เราจะให้สิ้นสุดก็ได้ จะให้ ต่อไปก็ได้ อันนี้แหละเป็นความสามารถที่ยิ่งใหญ่ ที่พระพุทธเจ้าเป็นผู้ค้นพบ นะค้นพบและก็เป็นผู้สามารถที่จะทำให้เกิดให้ตายเองได้ เรียกว่าอมตะบุคคล นะ ในมูลสูตรสิบในข้อที่เก้าเป็นอมตะบุคคล ข้อที่สิบนั้นจบ นะปรินิพพานเป็นปริโยสาร นะซึ่งอาตมาก็ได้อธิบายมาตลอดเวลาแล้ว ข้อที่สิบของมูลสูตร ผู้ที่เป็นอมตะบุคคล จึงจะสามารถทำให้ อัตภาพของเราหรือจิตวิญญาณของเราเนี่ย ตาย อวสานคือจบ ปริโยสานนี่คือจบอย่างน่ารัก ปริโยสานปริยะแปลว่าอันเป็นที่น่ารัก กับอวสานแปลว่าจบ จบอย่าง ทำตายปรินิพพานตายรอบ นิพพานรอบ ไม่มีอะไรสุดยอดไปกว่านิพพานนะแม้เป็นเป็นก็ทำตายในเป็นเป็นได้ ทีนี้ตายตายไม่ใช่เป็นเป็นแล้วทีนี้ทำตายตาย อย่างสุดยอด สิ้นรอบ นะเป็นการจบทุกสิ่งทุกอย่างเลยในความเป็นอัตภาพ ในความเป็น เราได้จิตนิยามมาเป็นสัตว์ตั้งแต่เซลล์เดียวมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันและสามารถมีความรู้อันนี้ ทำให้ จิตหรืออัตภาพของเราเนี่ย สูญสลาย เป็นอุตุนิยามไป เป็นดินน้ำไฟลมไปเลย เป็นความรู้ของสุดยอดแห่งมนุษย์คือพระพุทธเจ้าเท่านั้นจะเป็นผู้ รู้วิธีการค้นพบวิธีการค้นพบความจริงนี้ นะในความเป็นคนที่มีความรู้สูงสุดแล้วสุดแห่งที่สุด ก็คือสามารถจะอยู่ ทำจิตวิญญาณมีอำนาจแล้วจะยังชีวิต กำหนดจิตวิญญาณของตนเองให้อยู่ไปอย่างเป็นผู้ที่ ดี ไม่มีใครตำหนิได้โดยเฉพาะผู้รู้ไม่ตำหนิเด็ดขาด เป็นคนที่มีแต่คุณงามความดี สมมุติอาจจะต่างกัน ประเทศนี้คนสังคมนี้ชุมชนนี้เขาสมมุติว่าอย่างนี้ดีเราก็ดีตามที่เขาว่าได้ หรือแม้แต่สังคม กลุ่มนี้ชุดนี้ ประเทศนี้ เขาสมมุติว่าอย่างนี้ดี แต่เราเห็นว่า ไม่ดีอะ แต่เขาเห็นว่าดีนะ เขาสมมุติกันอย่างนั้นเขาว่าดีแต่เราเห็นว่าไม่ดี เราก็ไม่ทำตามได้ แต่เราก็ไม่ไปได้ขัดขวางเขา ไม่ไปต้านเขาไม่ไปโต้เขา เขาจะเป็นอย่างนั้นก็เอออนุโลมเออดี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 ไปตามภาษา แต่ธาตุรู้ที่เรารู้แจ้งรู้จริงว่า มันไม่เข้าท่ามันไม่ดีอะ เราก็สามารถที่ทำได้โดยการอนุโลมปฏิโลม ที่เราก็ไม่ได้ขัดแย้งเขาไม่ได้ไปทำร้ายเขาไม่ได้ไปข่มขี่เขาไม่ได้ไปดูถูกเขา ก็ยอมอนุโลมตามเขา แต่เราไม่ทำเท่านั้นเอง เขาก็มาทำอะไรเราไม่ได้เพราะเราไม่ได้ไปห้ามไปกั้นไป ด่าไปว่าไปอะไรเขาไม่ได้ไปว่าเขานี่เป็นต้นนั่นสุดอนุโลมสุดยอดแห่งอนุโลม นะ เพราะว่าเราสุดทาง ทางสุดท้าย ขีดสุดท้ายที่เราจะต้องจำนน ว่าจะต้องเป็นเช่นนั้นก็เป็นเช่นนั้น อย่างนี้เป็นต้น ส่วนผู้ที่จะมีทิฏฐิเดียวกันมีความเห็นมีสมมุติ มีเป้าหมายมีวัฒนธรรมเดียวกัน มันก็ยิ่งง่าย ยิ่งสบายอย่างพวกเราเนี่ยสบายมีทิฏฐิสามัญญตา แม้จะมีหลักเกณฑ์กฎเกณฑ์เป็นศีลสามัญญตา ก็ตรงกันหมด เราก็ประพฤติใครยังประพฤติไม่ได้ก็ภาคเพียรไป ประพฤติได้แล้วก็สบายสบายไป ก็อยู่รวมกันเป็นหมู่เป็นกลุ่มที่มีพลังงานหรือว่าพฤติกรรม ที่เป็นอย่างเดียวกัน สอดคล้องกัน นะรวมกันควบแน่นกัน เป็นปึกเป็นแผ่น จึงเป็นทั้งกำลังของด้าน ตั้งมั่น static เป็นทั้งกำลังของการเคลื่อนไหวได้เร็วไวปราดเปรียว โดยไม่เป็นพิษเป็นภัยทั้งปราดเปรียวทั้งตั้งมั่นก็แข็งแรง เรียกว่าสภาวะสองอย่าง ที่เป็น จะต้องอยู่ด้วยกันสภาวะสองอย่าง ทางวัตถุ นักวิทยาศาสตร์โลกเขาก็ค้นพบ ที่เรียกเป็นภาษาของเขาทางภาษาอังกฤษเขาว่า static กับ dynamic มันก็ อยู่ มีได้ทั้งคู่ ลงกัน ไม่ขัดแย้งกัน ไปได้ด้วยกันอย่างดี อย่างนี้เป็นต้น นะ พวกเราที่อาตมาได้พาศึกษาฝึกฝนปฏิบัติประพฤติจนกระทั่ง เกิดความเป็นจริงของกายกรรมวจีกรรมโดยเฉพาะมโน มโน มโนก็เป็นธาตุรู้ และ ทำได้ ทั้งรู้ทั้งทำได้ เป็นประสิทธิผลที่สมบูรณ์ได้ขึ้นมาทั้งคู่เป็นสองสภาพทั้งรู้ทั้งทำ มันจะต้องมีสองความเป็นสองที่ภาษาบาลีว่าเทวะ อ่านอย่างไทยๆเต็มๆว่าเทวะเนี่ย อ่านอย่างบาลีเขาก็เดวะเดวะอะไร นะ ซึ่งเป็นสภาพที่มัน สำคัญมาก ในความเป็นรูปกับนาม ในความเป็นชีวะ ในความเป็น ตั้งแต่ ไม่ว่าจะเป็นอุตุนิยามมันก็มีสอง มีลบมีบวก มีสภาพสองอุตุนิยามที่มันจับตัวเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ย จะมันจะแยกบวกก็ไปบวกลบก็ไปลบในอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้ามาเป็นนิวเคลียสมีพลังงานในตัวของมันขึ้นมา มีบวกมีลบ นะทางวิทยาศาสตร์ทางวัตถุเขาก็ศึกษาได้แล้วก็เอามาทำงานอยู่ทุกวันนี้ใช้พลังงานของบวกลบในพลังงานที่สูงสุดเอามาใช้ได้ E เท่ากับ เอ็ม ซี กำลังสองเนี่ย เขาก็ใช้กันอยู่ทั่วไป นะ แล้วก็ใช้ประโยชน์อาศัยอย่างนี้ตลอดทุกวันนี้ ทีนี้พลังงานของวัตถุนั้นนะเอาไปทำลายก็ได้ เอาไปทำให้เป็นประโยชน์คุณค่าทางสันติภาพก็ได้ แต่คนที่มีจิตไม่ดีมันก็เอาไปทำลาย นะ ทีนี้พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้นั้นเรื่องทำลายโดยเฉพาะไปทำลายสัตว์โลกจิตนิยาม ซึ่งจิตนิยามเนี่ยมันมีตัว ธาตุพยาบาท ธาตุธาตุพยาบาท มันมีการโกรธการพยาบาทและก็มีการรัก ผูกพันหรือทำลายกัน พระพุทธเจ้าท่านก็ต้อง มาสอนให้รู้ว่าอย่าไปสร้างพลังงานจิตแบบนั้น แล้วเราก็มาทำได้สำเร็จ นะได้ทำได้สำเร็จก็เป็นความสงบของสังคมเป็นความอบอุ่นของสังคม เป็นลักษณะธรรมที่เจริญสุดยอดแล้ว ในความเป็นมนุษยชาติ ไม่ทำร้ายใครใครจะทำร้ายเราเราก็ยอมเพราะ ใครจะทำร้ายเราแม้เราจะถึงตาย พระพุทธเจ้าก็ตรัสรู้แล้วก็เอามา ยืนยันพิสูจน์แล้วว่าตายมันก็เกิดอีกถ้าเรายังไม่ยอมปรินิพพานเป็นปริโยสาร ผู้จะตายแล้วสูญไปเลยก็จะต้องสามารถทำจิตของตัวเองให้เป็นปรินิพพานเป็นปริโยสารได้ก็จะต้องเป็นอมตะบุคคล ผู้จะเป็นอมตะบุคคลได้ก็จะต้องทำจิตให้หลุดพ้นจากโลกจากอัตตา โลกคือสภาพข้างนอก อัตตาคือสภาพจิตวิญญาณของเรานั่นแหละ รู้ทั้งสองส่วนเลยว่า เราจะไม่เกิดอยู่ในโลกนี้อีกไม่มาอยู่ในโลกนี้อีกนะ โดยทำความไม่เกิด อย่างที่ปรินิพพานเป็นปริโยสารทำจิตให้แยกธาตุออกไปเป็น อุตุธาตุหมดเลย นี่เป็นความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ซึ่งเราจะรู้ด้วยตนตั้งแต่เป็นๆนี่เลยว่าเราทำจิตที่มันไม่ ไม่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 เป็นทุกข์ไม่เป็นสุข ไม่เป็นทุกข์ไม่เป็นสุขเนี่ย ที่เรายังมีชีวะ เราจะรู้ความไม่เป็นทุกข์ไม่เป็นสุขเรียกว่าเป็นพีชธาตุ เป็นพืชเป็นพีชธาตุ พืชมันไม่มีสุขไม่มีทุกข์ แล้วมันก็ไม่มีตัวตนที่มันมีตัวตนระดับหนึ่ง มีสามเส้า มีธาตุอิทธิภาวะปุริสภาวะแล้วก็ประธาน ประธาน ประธานแล้วมันก็จัดการ ได้ แม้เป็นพืชมันก็จัดการได้ ธาตุที่เอามาผสมกันมาอะไรได้แต่มันไม่มีเวทนา มันไม่มีความรู้สึก มันก็ไม่มีกรรม กรรมที่จะเป็นวิบากกรรมจองเวรจองกรรมกันผูกพันกันหรือว่าจะเกิดมาทำร้ายกัน นะซึ่งหมุนเวียนอยู่ใน วัฏสงสารนี้ พืชมันไม่มี เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าถึงได้ ยืนยันว่าอย่าไปสร้างวิบาก สัตว์ เขาจะเป็นจะตายอะไรส่วนของเขาจะเป็นรูปเป็นนามของสัตว์ต่างๆไม่ต้องไปเอามาเกี่ยวข้องกับชีวิตเราเลย เพราะเราไม่รู้ได้ว่าวิบาก ที่เขาจะ รักตัวรักตนวิบากที่เขาจะยึดมั่นถือมั่น แม้ว่าเนื้อตัวของเขา เนื้อหนังของเขาอะไรของเขายึดมั่นถือมั่นใครมาแตะฉันใครมาเอาของฉันไปกินไป ใช้ไป ไปไปอะไรของตัวเองไปไปเบียดเบียนเบียดเบียนเขาอะเบียดเบียนเป็นเบียดเบียนเบียนตายก็แล้วแต่ มันจะไปรู้อะไรละสัตว์เดรัจฉาน มันก็ยึดว่าเป็นตัวกูของกูทั้งนั้นใช่ไหม มันก็จองเวรจองกรรมเขาให้ เพราะในรายละเอียดเหล่านี้เนี่ย พระพุทธเจ้าท่าน สะอาดบริสุทธิ์รู้รอบถ้วนครบ จึงบอกแก่พวกเรา ผู้ศึกษาตามอาตมาเป็นโพธิสัตว์เข้าใจสิ่งเหล่านี้ก็เอามาถ่ายทอด บอกให้ทราบแล้วก็พวกเขาก็ไปเรียนรู้ ถึงสภาวะจิตที่มัน เออมันมีอาการมันมี สภาพที่ไปเกี่ยวข้องสภาพที่ไปดูดไปผลัก ต่างๆก็รู้ได้ด้วยตน เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถที่จะรู้สภาวะของ ธาตุ ธาตุอุตุ ธาตุพีชะ ที่มีดูดมีผลักบ้าง นั่นพีชะก็มีดูดมีผลักบ้างแต่ไม่ได้รุนแรงเหมือนจิตนิยาม ก็รู้ขนาดของพืช จึงทำจิตของตนนี้ให้เป็นอย่างพืช ทำได้สำเร็จ จึงไม่สร้างวิบากต่อไป จิตที่เป็นจิตพืชไม่สร้างวิบากต่อไป แต่จิตที่เหลือเป็นพลังงานที่ไปเป็นจิตนิยามนั้นมันก็เลยเป็นจิตสะอาดที่ประเสริฐ ก็ช่วยทำงานทำกรรมกิริยาอะไรเป็นประโยชน์ไปหมดเลย